วัสดีค่ะ เข้าใจกฎหมายโดยทนายชโลธรนะคะ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการขายของออนไลน์นะคะ ว่าจะต้องเสียภาษีแบบใดนะคะ
สำหรับการขายของออนไลน์ ขายสินค้าออนไลน์นะคะ ก็จะถูกจัดอยู่ในประเภทของผู้มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ อนุมาตรา แปด นะคะ ก็คืออนุมาตราสุดท้ายเลยนะคะ ก็เงินได้จากการธุรกิจ การพาณิชย์ การเกษตร การอุตสาหกรรม การขนส่ง หรือการอื่นนอกจากที่ระบุไว้ใน อนุมาตรา หนึ่ง ถึงอนุมาตรา เจ็ด นะคะ ก็ซึ่งหมายความว่า ในเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์นะคะ ก็จะ อยู่ในประเภทของ เงินได้ที่มาจากธุรกิจนะคะ เพราะว่าเป็นการมุ่งแสวงหากำไรเป็นหลักนะคะ ส่วน การขายของออนไลน์ การขายสินค้าออนไลน์นั้นนะคะ ก็จะต้อง เอ่อยื่นเป็นแบบ ที่เรียกว่า ภงดเก้าสี่นะคะ ก็คือแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ครึ่งปี ค่ะ ก็คือใช้สำหรับผู้ที่มีเงินได้ ตามมาตรา สี่สิบ อนุมาตรา ห้า หก เจ็ด และ แปด นะคะ แห่งประมวลรัษฎากร ก็ดังนั้นในเรื่องของการขายของออนไลน์ ซึ่ง จะถือว่าเป็น เอ่อ เรื่องของผู้มีเงินได้พึงประเมินตาม มาตรา สี่สิบ อนุมาตรา แปด นะคะ ก็คือในเรื่องของการทำธุรกิจ ก็จะต้องยื่นแบบภาษีเป็นแบบภงดเก้าสี่นะคะ เอ่อ สำหรับ เอ่อกำหนดระยะเวลาที่ให้ยื่นนะคะ ก็เป็นภาษีครึ่งปีใช่ไหมคะ ก็จะมีกำหนดไว้ว่า เอ่อ ยื่นครึ่งปี ครึ่งปีก็จะหมายถึง เอ่อ ครึ่งหนึ่งของปีนะคะ ก็ตั้งแต่ หนึ่ง มกราถึง สามสิบ มิถุนาค่ะ ก็เป็นระยะเวลา หก เดือนนะคะ ก็จะต้องยื่นภายใน สาม เดือนหลังของปีภาษีเดียวกันนะคะ ก็ คือยื่นภายในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ กันยายนของปีภาษีเดียวกันนะคะ ส่วนในส่วนของครึ่งปีหลังนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ หนึ่งกรกฎาคมนะคะ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวา ก็จะต้องยื่นภายใน วันที่หนึ่งมกรา ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมของปีภาษีถัดไปนะคะ ก็คือให้ยื่นภายใน สาม เดือนหลังจาก ที่ ครบกำหนดนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น ตัวอย่างนะคะของภงดเก้าสี่นะคะ ซึ่งก็ ไม่ได้มีอะไรที่ แตกต่างกับตัวของภงดเก้าสิบเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ก็จะมีเรื่องของการยื่นนะคะ ก็คือเป็นยื่นแบบเป็นภาษีครึ่งปีนะคะ นี่เป็นเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็ สามารถยื่นได้ทั้งออนไลน์ แล้วก็ไปยื่นที่สำนักงานสรรพากรได้นะคะ ก็จะมีในส่วนของ รายการลดหย่อน และยกเว้นหลังจาก การหักค่าใช้จ่ายนะคะ ก็เป็นเรื่องของการหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าลดหย่อนนะคะ เช่นกรณีของข้อสามเนี่ยค่ะ ก็คือ หักของบุตรได้คนละหมื่นห้านะคะ ก็ อุปการะเลี้ยงดูบิดามารดานะคะ ก็ ในส่วนของเบี้ยประกันชีวิต เบี้ยประกันสุขภาพ เบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญนะคะ ก็ สามารถนำมาหักลดหย่อนได้นะคะ
หากชอบคลิปนี้ฝากกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ